เบื้องต้นชอบขนาดนี้ก่อน นะครับ ก็จะเอาหลักร้อยก็จะเอาจับจากนี้มาใส่ก็ได้ อาจจะแบบนี้ก็ได้แบบนี้ตามแบบนี้ ห้าหนึ่งก็ได้นะ
แล้วเลขฝันลุงไม่ชอบเหรอ
มันเลขห้าเก้าเหรอ
อืม
ก็เขียนสักตัวมามันจะเยอะไปหรือเปล่าไม่เยอะเนาะ ห้าเก้าผมก็ชอบอยู่เอ้า มันแต่บ้านเลขที่เขาเก้าห้า แต่ผมไม่ชอบเก้าห้า
แค่คิดก็กลับมา
กลับเนาะ
<laughs>
เราชอบห้าหลักสิบแล้วก็เอาห้าเก้า เอากันอยู่ในอาจารย์แม่เราไม่ต้องไปจับคู่อยู่ไหนหรอก
ก็ก็จับออกมาให้จับจากอาจารย์แม่มาให้น่ะแค่นั้นพอแล้วเออ
เออแค่นี้เอาแค่สี่ตัวพอเนาะ แค่นี้พอไม่เอาเยอะ
<laughs> หลักร้อยเดี๋ยวหาใหม่
เออใครจะเติมอะไรใส่ตรงไหนก็ว่าไปเนาะ
อืม
ไม่อยากเขียนเยอะมันไม่ค่อยถูกอะ
ครับ
ปกติจับในนี้ถ้าจับเองมันจะถูก
ครับ
ใครฝันอะไรก็จับตรงนี้ตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างจับเอา อันนี้ผมก็ติดไว้แต่วันแรกอะ ไอ้เลขวันแรกเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ย เบื้องต้นมันจะชอบอยู่ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ตามแนวคิดคือถ้ามันออกง่ายๆคือตัวนี้ อันนี้คือตัวหลบใกล้ๆกันถ้าถ้าถามให้ดูมันอยู่ตรงไหน เห็นไหม พอถ้าถ้าเขาเขาเล่นหลักหน่วยเนาะ หกหนึ่งแปดหกศูนย์ปั๊บถ้าหลักหน่วยเข้ามาเก้าปั๊บ หลักสิบเข้ามาสี่ก็เห็นไหมนี่สี่เก้ากับสามสี่ก็ถือว่าเป็นหรือจะออกสามสี่เก้าไม่รู้ เอามารวมกันนะ ก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ เลขล่างหน้าน่าจะมีห้าห้าเราจะจับโบมันเยอะนะแต่ไม่รู้จะห้าอะไรบ้างไง ห้าสองห้าสามห้าเก้าห้าเจ็ดอะไรวะนี่แต่ส่วนตัวชอบห้าเจ็ดกับห้าเก้าเลขฝัน ผมว่าผมฝันไม่แม่นเลยไม่ค่อยอยากเคลียร์เรื่องเรื่อง แต่บางครั้งก็เผลอออก อาจารย์แม่ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผม มีใครถามอะไรอีกนะ ตัวเก่าอาจจะมาตัวหนึ่งเบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานไว้เลย นะครับ ฝันว่าฆ่าคนตายอายุเขาไม่งั้นก็ มีเลขมีศูนย์นะ นะครับ ระหว่างเจ็ดกับแปดเลือกตัวไหนผมเลือกเจ็ดนะเพราะว่าเด่นชัดคือน้ำ น้ำในเขื่อน แปดก็ยังอยู่อยู่แถวนี้คือต้นไม้อ่ะ บอกไปออกเจ็ดแปดก็วุ่นเหมือนกันนะ ถือว่าเลขดังเหมือนกัน ห้าสี่ห้าห้าพอพอได้ไหมได้ได้ ดูตามบันไดหน่อยไม่ได้แต่ผมเดาว่า มันจะเป็นน่าจะเป็นเลขสองตัวนะสองตัวหมุนหนึ่งครั้งอ่ะแต่บางครั้งก็พลิกออกบนได้ นี่ใบเดียวครับนี่ นี่ครับใบเดียวทั้งนั้นเลย
เลขชุดทาง
นี่ชุด อ่าใครฝันอะไรเก้าสี่สามได้ได้ได้ เก้าสี่สามก็ถืออยู่ในบันไดเลย ถือว่าง่ายถ้าออกเก้าสี่สามถือว่าง่ายเลยหวยง่าย ดึงเก้าหลักร้อยก็กรณีเขาจะมีมุกแค่ดึงตัวเก่ามาตัวแล้วก็ สองหลักแสนอย่างเก่งก็มาแค่หลักร้อยหวยอาจจะออกสองสามสี่ก็ได้อะนะ เป็นเลขที่คนคาดไม่ถึงสองสามสี่อะไรแบบนี้ เออ เราไล่บันไดอะ ไหนล่ะเราไล่ให้ดูอะ ถ้าทางตรง อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือเราไล่หลักสิบเนาะ แปดตัวนี้ออกแปดหนึ่งนี่เห็นไหม แปดตัวนี้ออกแปดหนึ่งพอเก้าตัวนี้ออก อะไรนะ เก้าแปด พอหนึ่งตัวนี้ออกหนึ่งหก พอเก้าตัวนี้ออกเก้าศูนย์เนี่ยถ้ามันออกง่ายสุด คือออกสามสี่ ถ้ากรณีเก้าเข้ามาหลักนี้นะก็น่าจะออกสามสี่แต่ถ้าเก้าไปสี่ปั๊บก็มันจะมีหลายตัวนะเป็นสี่เก้าได้ไหมสี่เจ็ดได้ไหมหรือจะสี่ห้าสามสี่ห้าได้ข้ามฟากมาทางนี้ จุดนี้คือจุดเด่นที่ผมต้องเขียนคือสามสี่ หลักร้อยผมไม่รู้อะยังไม่รู้ จุดนี้นะ สามสี่ก็ต้องเขียนละเนาะ ถูกไม่ถูกก็ต้องเขียนนะเพราะว่ามันเป็นเลขตำแหน่งเขา ถ้าถ้าเป็นมุกง่ายๆพูดง่ายเขียนเป็น ตัวต่อไปก็ห้าเจ็ดห้าหนึ่งห้าอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะห้าห้าห้านี่ ไอ้ย่อรอบนี่เห็นไหมนี่ นี่สี่หลักสิบนี่ตัวนี้ออกสี่สาม พอเก้าเจ็ดออกตัวนี้ เจ็ดเก้า แล้วเจ็ดแปด เจ็ดแปดแล้วมา เจ็ดแปดแล้วมาเก้าศูนย์ เก้าศูนย์แล้วมา เจ็ดอะไรนะ ไหนละถึงไหนแล้วเก้าศูนย์แล้วมาสี่สามบอก เก้าเจ็ด อ๋อเก้าศูนย์แล้วมาเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าแล้วมาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วหกศูนย์ ถ้าห้ามาแล้วห้าอะไรเห็นไหม รอบที่เลยเลขห้าเนี่ยถ้ามาเบิ้ลห้าห้าก็ถือว่าง่าย ห้านะเลขล่างนะถ้าก็ไม่สับทางกันยกล่างขึ้นบนเลขห้าขึ้นบนมันก็ก็น่าจะอยู่ประมาณทรงนี้อ่ะ ห้ากว่าเนี่ยละห้าเจ็ดห้าหนึ่ง ห้าหกหรือตัวเก่ามาตัวก็ห้าหก หรือจะห้าศูนย์หรือเปล่าแบบนี้เราไม่รู้อ่ะ เพราะเพราะว่า เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งหกปั๊บ หลักสิบก็จะต้อง อยู่บริเวณนี้ละผมว่าเดาว่าน่าจะเข้าห้า ห้าเจ็ดนี่ก็ตัวหลักเหมือนกันห้าเจ็ดห้าเก้า ห้าหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นนี่แหละเราจะชี้ให้ดูแค่นี้เราไม่รู้จะออกอันไหนหรอก
ลุงคิดว่าศูนย์มันจะมาไหม
ศูนย์ถ้าถามว่าตามแนวคิดอะผมว่าไม่มา
วิเคราะห์
แล้วคนฝันเยอะเหมือนกันนะเราว่าโอ้ เราเป็นการคำนวณมันก็คือผมจะมีข้อเปรียบเทียบว่าทำไมว่าศูนย์ไม่มาคือเราเคยพูดลักษณะ ไว้บนล่างอ่ะ ถ้าเขาออกแบบเก้าสามตัวแบบนี้
ครับ
งวดต่อมาเขาจะไม่มา ในตำแหน่งที่ออกแต่ไปมาหลักนี้อยู่แต่ว่า มันก็จริงๆเขาก็ไม่มาทีนี้ งวดที่แล้วเราก็เดาว่าหนึ่งไม่น่าจะมาเรายังไปดื้อ แต่คิดว่าเขาจะมาไปมาเขาไม่มาเลยไหม งวดนี้ใช้ศูนย์สามตัว นี่ถ้าพ่วงกับตัวนั้นมันเป็นสี่ตัวถามว่าจะมาไหมเนี่ย
ศูนย์บนล่างหนึ่งบนล่าง
ถ้า ทั้งบนทั้งล่างด้วยผมว่าบางครั้งเขาก็มาหลักสิบอะแต่ทีนี้
อืม
เรา แนวคิดเราบอกเรามองว่าถ้ามันมาสามตัวแล้วมันไม่ค่อยมาเนี่ยเราก็ต้องวัดกันว่า มันมาได้นะแต่จริงมันมาได้แต่แนวคิดผมว่ามันไม่น่ามานะผมคิดไปอย่างนี้นะ
อืม ลุงลุงเดาว่ามันจะหยุด
ผมว่าเราจะหยุดไว้ออกงวดหน้า
ครับ
แบบนี้ศูนย์นะ
เพราะ
ส่วนตัวชอบไหมศูนย์ก็พอชอบอยู่ นั่น
อาจารย์แม่นะครับ
อาจารย์แม่ของเราก็
ที่บางท่านไม่ทันไล่สด
คืออาจารย์แม่ผมก็ไม่รู้จะเอายังไงเป็นตัวเมนผมก็ วันนี้คิดได้ประมาณนี้ผมก็แต้มตรงนี้มันก็เลยยังไม่ได้เขียนตัวเลขอะไรเลยเดี๋ยวผมจะเขียนให้สักตัวอยู่
แต่อาจารย์แม่ งวดนี้
นี่แยกอยู่นะนี่แปดยังปริศนา
อ๋อคือก้ำกึ่งบอก
ก้ำกึ่งแปดกับศูนย์นะนี่
อ๋อ มันไม่ได้ติด
ถ้าไปออกศูนย์ศูนย์เจ็ดก็จบไปไหมเกมบอลไป มันมีความรู้สึกว่าไม่น่าเขียนแปดติดกันนั่นน่ะไอ้ศูนย์ติดกันน่ะ
อ่า ครับ
เพราะมันคุมเกินไปเนาะ
อื
เราก็อยากได้แค่ตัวเดียว
ม อ๋อ
หลักการเราก็อยู่ประมาณนี้เบื้องต้น ตามตามที่เรามองเห็นก็เด่นชัดก็อยู่ประมาณนี้ละ ที่จะไปสี่กุมารก็ว่าไป ไม่เกินนี้ปกตินะ ตามหลักการก็สาม ตามบันไดมันน่าจะเป็นสามอ่ะ
ถ้าพูดง่ายๆว่าก็ยังห่วงมันอยู่นะ
ห่วงห่วง แต่เราบางครั้งมันก็ต้องรอเซ็นรออะไรมันก็ยากมากหวยมันไม่ถูกง่ายๆนะผมบอกนะ
ครับ
กว่าจะได้มันก็ใช้เวลามากอ่ะ
อืม
กว่าจะเขียนได้สักตัวอยากชอบตัวไหน แต่ก็มีจุดหนึ่งที่ผม นั่งคิดแล้วเออมีความคิดว่ามีความเป็นไปได้ว่า มันมีตัวหนึ่งนะแต่ผมก็ไม่บอกว่าที่มาคืออะไรแต่มันมันหลายอย่างอยู่
ครับ
นั่งคิดไปแล้วโอ้มันมีความเป็นไปได้นะ แล้วไปไล่ดูบันไดเออเขาผมไล่เยอะมากเลยบันไดอะไล่เยอะมากเลยไม่รู้จะเอาจุดไหนแต่มันก็มีน่าสนใจเออแต่บางคนก็อยากรู้ว่า สิ่งที่ผมผมจะมาน่ะเป็นไปได้ไหม
อืม
มันมีอยู่จุดหนึ่งเพราะตัวนี้ผมไม่ได้ขยายด้วยมันจะชัดเจนหรือเปล่า มันมีโอกาสศูนย์จะแทรกหรือเปล่าตัวนี้รู้สึกเขายังไม่หลุดอะไรนะ มันเข้าตำแหน่งที่เกินครึ่งแล้วมันจะไปต่อหรือจะหลุดแบบนี้ นี่ผมผมเดาให้ อ่าดูให้ดูสักหน่อยเอาเดี๋ยว ถ้าคนดูบันไดเป็นจะรู้อ่ะหลักสิบเขาก็เก้าศูนย์ สอง แปด เก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งตัวนี้ออกหนึ่งหกนะ พอมาเข้าเก้าตัวนี้ออกเก้าศูนย์ นี่เขาจะไปต่อไหมนี่หลักสิบเขารู้สึกว่าจะเดินปกติทำไมผมถึงเขียนแปดสี่เห็นไหมตรงนี้ เพราะหนึ่งเนอะหลักสิบเขาคือเก้าศูนย์ แปด เดี๋ยวดานี้เก้าเนาะเก้า ศูนย์ แปดสองเก้าเก้าก็ตัวนี้ออกเก้าแปด หนึ่งตัวนี้ออกหนึ่งหกเก้าตัวนี้ออกเก้าศูนย์ถ้าเกิดมาแปด อันนี้คือหลักสิบนะพอเข้าหลักหน่วย สาม ห้าสามหก หนึ่งแปดหกศูนย์นี่ มันคู่ห่างหน่อยแต่ว่ามันก็มาออกเป็นเก้าศูนย์ นี้ถ้าถ้าจะเข้ามาออกกลุ่มศูนย์นี่ก็อยู่ประมาณนี้ แถบแถบนี้นะนี่ตัวบันไดนี้คือบันไดที่น่าสนใจ หลักหน่วยไล่ตรงนี้หลักสิบไล่เริ่มจากเก้าเนี่ยเก้าศูนย์สองแปดเก้าหนึ่งเก้าถ้ามาตกแปดก็จะออกตามนี้ไปคือแปดสี่คือตัวเป้าอยู่ ที่แปดสี่หรือแปดสามเลขโดดแอดจัดอีกเมื่อช่วงโมงนี้ คือคือตามรูปเรามองมันยากผมบอกว่ายากวันนี้ยาก ตัวเด่นเขาคือน้ำคือเจ็ด เจ็ดบอกจริงๆมีเจ็ด กับหนึ่ง แล้วก็จะมีคำว่าเขื่อนกั้นคำว่ากั้นผมตีเป็นเก้าทีนี้ แม่น้ำมาสี่สายนะครับมาสี่สายแบบนี้นี่นะข้อมูลมันก็จะมีตัวเด่นก็คือเจ็ด กับเก้า กับสี่ หรือหนึ่งเก้าสี่หนึ่งสี่เก้านี้ตัวเด่นเลย คือเป็นตัวหวยได้ไม่ได้แล้วนี่ แต่ว่าทางบันไดเราจะมีตัวสามสี่มาขั้น
ครับ
เลขล่างก็เราเล็งไปที่ห้านี่ละแล้วผมพยายามไล่บันได มันมีเยอะ
ลุงชอบห้าหลักสิบบ่ล่างมั้ย
ถ้าศูนย์ฮะ
ลุงชอบห้า
มันมันบันไดมันรู้เทไปที่เลขห้า นะ
อ่า
เราดูบันไดมันรู้สึกว่าเขาเทไปที่ที่เลขห้าเยอะ คงจะห้าอะไรสักอย่างแบบนี้แต่ถ้าเขาพลิกขึ้นบนเนี่ยยากเลยนะหวยนะ
อืม
ผมไล่เดี๋ยวผมจะเขียนให้สักตัวสองตัวพอ มันมีเซนเซนบางเซนพอเราก็แยกแยะเหมือนกัน อะดูความน่าจะเป็นเออตัวนี้ได้ ต้นต้นผมก็จะชอบสามสี่อ่ะตัวนึง ตอนนั้นก็ห้าอะไรก็ว่าไปแบบนี้ หกสี่แปดนี่